เครื่องพ่นอเนกประสงค์ที่พ่นเมล็ด พ่นปุ๋ย พ่นสารเคมี พ่นลม เราแนะนำ BYZON สี่หก F สามศูนย์ L ห้า กระบอกสูบ ห้าสิบแปด cc กำลังแรง เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที คาบูลูกลอยโครงสร้างพลาสติกเกรด เอ หนาทนเบา และขนาด สามสิบ ลิตรเต็ม ถอดทำความสะอาดง่ายมากๆ ไม่ต้องขันน็อตให้ยุ่งยากเลย รางพลาสติกยาวพิเศษ ไหลลื่นไม่มีติดขัด รางยาว ยี่สิบหก เซนติเมตร ผลิตจากพลาสติกแท้ ออกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตกหล่น ตัวลิ้นสแตนเลสทนการกัดกร่อนไม่เป็นสนิม ช่องใหญ่เปิดปิดง่ายไม่มีติดขัด ไม่ว่าจะเป่าลมก็แรงมากๆ ไม่ต้องกวาดให้เมื่อยมือ ใบไม้จะเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ทุกซอกทุกมุม หรือจะเป็นพ่นปุ๋ยหรือพ่นสารเคมี หรือบางคนจะไปหว่านข้าวก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย และเครื่องพ่นลมของเราพ่นเมล็ดได้เยอะและทั่วถึงทุกบริเวณ เครื่องสตาร์ทติดง่ายด้วยระบบ Easy Start เร่งได้ถึง แปด ระดับ ปรับตามความเหมาะสมได้เลย พิเศษอีก แผ่นรองหลังหนานุ่ม เข้ากับทรงหลังสุดๆ ไม่ปวดหลังแน่นอน และถังน้ำมันอยู่ด้านบนไม่ต้องแยกน้ำมัน เร่งน้อยประหยัดน้ำมัน รับประกัน Concept N ไม่ดีไม่ขาย